นี่นะครับ มาทีไร ต้อง จัดทุกที
เป็ดน่าจะอร่อยกับเพื่อนนะครับเป็นเครื่องในสี่
ของหนูเอา
อันนี้ใส่ถุงมีไหมไม่มีต่อก็มาเอาได้เลยนะไม่ต้องต่อคิวนะ
ค่ะหนูเอาเป็ด
ใส่ถุงใส่ชาม
ใส่ชามหมดค่ะเอาเป็ดน้ำสองค่ะแล้วก็ปลาหนึ่งแล้วก็เป็ดแห้งหนึ่ง
ครับครับ
เดี๋ยวหนูมาจ่ายนะคะยกไปก่อน
นี่เอาน้ำให้ขวดหนึ่ง เอาตังตังด้วยตังจ่ายตังเราตังทอนด้วย
เท่าไหร่คะ
อันนี้สี่ชามแปดสิบบาทจ้ะ
จะเอาอะไรก็พูดมาสิ
อันนี้เป็ดจะอร่อยกับเพื่อนครับเป็นเครื่องในสี่อย่างครับ
แกมาตั้งถึงชุมตั้งแต่ชุมพร <laughs> มาจากชุมพร
อันหนูไม่ใส่ถุงไหมลูก
ไม่ค่ะ
แล้วไหนถอนตังค์หน่อยยี่สิบบาทเนี่ยไม่มีให้เขาทอนเลย
เท่าไหร่
ถอนยี่สิบ
หนูเอา
ใส่ถุงใส่ชามครับ
ใส่ชามค่ะเอาข้าวต้มเป็ดสองแล้วก็ข้าวแห้งไก่หนึ่งใส่ชาม
สั่งใส่ชามใส่ถุงได้นะครับชามละยี่สิบเท่ากันเลยครับ
แล้วหนูก็เอาใส่ถุง
ครับครับรับชามก่อนนะลูกนะ รับชามก่อนครับ อันนี้เป็ดจะอร่อยกับเพื่อนเลยครับเป็นเครื่องในสี่อย่างครับ
เดี๋ยวเอานี่เรื่องแก
เดี๋ยวค่อยจ่ายตังค์ก็ได้ลูก กินแล้วค่อยจ่ายก็ได้ครับนะชามละแค่ยี่สิบถุงละยี่สิบบาทจ้ะ นี่ไหนเก็บตังค์ไว้ดีนี่ เราห้างไก่นะ หนูมีอะไรถามลูกเนี่ย
หนูเหลือกลับบ้านแล้วค่ะ
เอากลับบ้านเลยจ้ะ
กลับบ้านมีข้าวต้มข้าวต้มข้อสองแล้วก็ข้าวแห้งไก่สองข้าวต้มปลาหนึ่ง
พูดได้หมดเลย ครับห้าถุงนะหนูเขาเป็นแปดร้อยหกสิบบาทจ้ะใส่ชามสามชามนะ ข้าวต้มข้อสอง แล้วก็แห้ง
แห้งไก่สองแล้วก็ข้าวต้ม
ข้อเปล่า
ฮะ
ข้อเปล่าเลย
ปะเปล่าอะข้อเปล่า
ถูกไหมอ่ะ
ใช่
ทั้งหมดห้าถุง
เดี๋ยวหนูมาเอานะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวหนูมาเอานะ
วิ่งไปวิ่งมานะ รถมานะ
ถุงกระชามราคายี่สิบบาทเท่ากันครับ
ทำอะไร
นี่นะครับคือ ข้าวแห้งเป็ด หน้าตาน่าทานมากมาที่ไรต้องทานนะครับ นี่คือเมนูข้าวแห้งเป็ดนะครับ อืม มาทีไรอร่อยทุกทีเจ้านี้ นี่เป็นข้าวต้มนะครับ อืม สะใจ